Prepare to attack. Select your hero.
นัดรวมกันแล้วยืมมาลองกดได้ เดี๋ยวรอประกอบก่อน ธันวาน่าจะน่าจะได้ประกอบคีย์บอร์ดแล้วนะ ช่วงธันวาผมน่าจะได้อวดคีย์บอร์ดตัวเองแล้วนะ เพราะว่าผมลองรอ รอ keycap ที่สั่งไปก่อน สั่งอันนี้ไป อ่า ผม group buy ไอ ดมคี อิงกี้ไซเลนฟอเรสไป
True self is without form. A lovely day to field research.
กำลังละลายซับชั้นดี <laughs> เอ้ยแต่ผมไม่ไม่ไม่จอย จี เอ็ม เค นะ จี เอ็ม เค มันนานไปไม่ไหวไม่ไหว จริงๆอ่ะ อยากได้ลามาลามาหกหกห้าสี่มากเลยนะ แต่แบบไม่มีตังค์อ่ะกำลังคิดอยู่ว่าจะกู้หนี้ยืมสินดีไหม แต่ก็แบบไม่ดีมั้ง <laughs> ไม่อยากแบบจ่ายตังค์วันนี้อีกอีกปีนึงกว่าจะได้คีย์บอร์ดเนี่ยไม่ไม่ไหวอ่ะ ไม่มันมันนานไปอ่ะ มันเหมือนรอคอยความรักที่ไม่รู้ว่า คือเหมือนมันเหมือนเรารอรอคอยคนที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้คบกับเขาไหมเข้าใจใช่ไหม มันเหมือนแบบ เราเราเราบอกเราบอกผู้หญิงคนนี้ว่า เนี่ยเดี๋ยวอีกปีนึงอ่ะเรามาคบกันนะอะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าในระหว่างปีนึงอ่ะ เราจะไปเจอคนที่เราชอบกว่าไหม อะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหม ซื้อปีนี้ใช้ปีหน้าเออมันแบบ ไม่ไหวอ่ะ บางทีถ้าถ้าถ้าเราอยากจะคบกันก็คบกันเลยอ่ะทำไมต้องมานั่งรอกันด้วยอ่ะ
우린 하나가 필요해. 나이스.
아나가 피가 없어.
나 하나 없으면 답답해.
관리 잘해야 돼.
ทำไมซาเลียเรากาดวะ งานนี้มอยล่าไม่ดีหรอ ถ้าเกิดเพื่อนไม่เล่นลูซิโอไม่เล่นไลฮาร์ดไม่มีใครวิ่งโถมมอยล่าไม่เก่งครับ มอยล่าไม่ได้อยู่ที่ด่านอย่างเดียวครับ อยู่ที่ทีมด้วย อย่างที่พุทธบอกไปคอนเซปต์ของมอยล่าคือจะเก่งก็ต่อเมื่อเพื่อนร่วมทีมเดินเป็นขบวนรถไฟอยู่ข้างหน้ามอยล่าตลอด
들어갈래.
แต่ถ้าเกิดต่างคนต่างเล่นอยู่ซ้ายทีอยู่ขวาทีอยู่หน้าทีอยู่หลังทีอย่างเงี้ยมอยล่าก็ไม่เก่งแล้ว แบบนี้ไม่ไหวนะถ้าทีมแบบนี้ไม่ไหวนะ บอลเซนกับฮันโซง้างสุดยังเร็วเท่ากันอยู่ไหมไม่เท่ากันไม่เท่ากันฮันโซเร็วกว่า เปลี่ยนเป็นไลฮาร์ดแล้ว แล้วเอาไลฮาร์ดเดินไปอย่างนั้นนะนะ What จะบอกว่า healer ไม่เหมาะกับไลฮาร์ดด้วย
그 라인 진짜 됐는데. 아니, 초월 끼고 들어가지, 그냥 다.
คือทีมเราไม่ควรเปลี่ยนเป็นไล ฮาร์ดเพราะผมยังเล่นเซนอยู่แล้วผมมี ulti ด้วย
어차피 그거 빠져.
คือตอนนี้ fuck up มากโคตร fuck up เลย
아니, 레드필 가요. 아,
ผมต้องเปลี่ยนเป็น Baptiste ละ
우리 아나 끼자. 너 초월이랑 불이랑 불이 궁이랑 <laughs> 같이 쓰는 거부터가 난 합이 좀 부족한 것 같아. 그러니까 딴 걸로 바꾸자.
จำไว้ว่าไลฮาร์ดเหมาะกับแค่ Baptiste หรือมอยล่านะครับ
프리네요, 프리네요.
แต่มอยล่าจะเหมาะกับไลฮาร์ดก็ต่อเมื่อทีมวิ่งเป็นขบวนรถไฟเหมือนที่ผมบอกอ่าถ้าต่างคนต่างเล่นไม่เก่งอ่ามอยล่าไม่เคยเก่งโอ้โหโดนต่อยอีกกด
레벨
skill E ไม่ทัน
필인데.
ไลฮาร์ดเรานี่เขาโยนเกมปะวะตั้งใจเล่นปะวะหรือมันเล่นแย่เริ่มเริ่มแยกไม่ออกระหว่างเล่นแย่กับโยนเกมเนี่ย <laughs> มันมีเส้นกั้นบางๆอยู่สองอย่างเนี่ยระหว่างคนเล่นไม่เก่งกับคนเล่นโยน
오른쪽에, 오른쪽에.
เฮ้ยมันขอนว่ะเฮ้ยนี่ไงพ่อลูกตีกันเหรอฮะพ่อลูกตีกันเหรอ What the เขาใช้แรลลี่แล้วนะ
이거 함저 가자.
เออเผื่อคนไม่รู้นะบิกิตเป็นลูกท็อปยอนเนาะเออเผื่อแบบคนคนไม่รู้ไม่รู้เนื้อเรื่องเนาะ
이거 맥크리님 뒤에 맥크리 올 거야 거기.
아, 진짜?
일단 바로 써도 돼, 그냥. 술래요, 술래요?
왼쪽에 땄어요. 야타, 야타.
ผมไม่รู้ว่าผมจะแบ่งไงแล้วอะผมว่าผมไม่ไม่รู้ว่าผมจะแบ่งไงมากกว่านี้ละ
우리는 뒤에 뭐 있어?
นี่คือแบบสุดสุดแบกแล้ว ทั้ง damage ทองทั้ง heal ทองในฐานะ Baptiste นี่ นะ Baptiste มันต้อง damage ทองอยู่แล้วนะเอ้ยล้อเล่น
한 소 나이스.
damage damage เงินก็สุดสุดจัดแล้ว damage ทองนี่เกินไป เรามีฮันโซอ่ะฮันโซควรจะ damage ทอง bye bye ฮันโซช่วยไม่ได้อันนี้ช่วยไม่ได้ยังไงก็ช่วยไม่ได้ลูก ทำตัวเองแท้ๆ
라인 방벽 좀 들어주세요. 공 쓰게. 나이스.
포인트, 원숭이 공 없다, 이거.
이승 여전히 개피. 밀어봐. 자리야 많이 많이 빨렸었는데?
포인트, 포인트, 얘들아, 포인트, 포인트. 맥크리, 포인트, 맥크리, 포인트.
아나 개피, 아나 개피, 아나 피해, 아나 피해.
어, 어, 보러 왔다, 보러 왔다, 보러 왔다.
빼는 거야? 아니잖아. 다이브에, 다이브에서 패야지.
해야 돼, 해야 돼.
딜, 딜각이 나오지.
나이스.
나이스.
나 좋다.
เฮ้ย อยากให้เจนหกกระโดดได้อย่าง Baptiste บ้าง <laughs> คิดว่าเป็นลูกไรฮาร์ดมาตลอด
To zero. Switching sides.
เฮ้
Prepare your defenses. Select your hero.
ระหว่างเลือกตัวที่ทีมเล่นไม่เก่ง เพื่อทีอะระหว่างเลือกตัวที่เล่นไม่เก่งเพื่อทีมกับตัว main เราเล่นได้ดีกว่าแบบไหนดีกว่ากันครับ ขึ้นอยู่กับว่าตัว main ที่เราเล่น มันส่งเสริมให้ทีมเราเก่งขึ้นไหมครับถ้าเกิดว่ามันสวนทางกับทีมเลยอย่างเช่นเราเล่น Baptiste มา heal วินสันหรือเล่นเซนยาต้ามา heal วินสัน ต่อให้เราเล่นเซนยาต้าเก่งแค่ไหนเลยนะเก่งมากเลยนะ
수비 힐러 조합은 어떻게 할 거야? 나도 보고 갈게 그냥.
แต่ถ้าเกิดว่าทีมเราไม่ต้องการเซนมา heal main tank
왜 할 거야?
บอกเลยว่าพยายามแค่ไหนก็แพ้ครับ เพราะนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องพยายามเล่นตัวละครที่มันเหมาะกับทีมครับ
그래요. 맥크리에서 무난하겠지?
저격수 한조님이 열심히 해줘야 될 듯. 원래는 겐지 하려 했는데 힐을 못 받을 것 같아서 하나 없어가지고.
ถ้าเราเล่นเซนยินหมดหมดทีมก็แบกอยู่นะ ก็จริงอ่ะ แต่ทำได้ปะล่ะ
어, 방백도 오지게 넣어 야 돼.
ถ้าทำได้ทุกไฟก็เอาเลย
상대 야타 있 어가지 고 라인이 많이 아플 듯.
ถ้าทำได้ทุกไฟก็ได้อยู่
그래도
상대 저격수는 없나? 와, 없나 보다.
คือถ้าเราเล่นตัวที่ไม่เหมาะกับทีมอ่ะ
애쉬 돌아 애쉬 돌.
애쉬 해상해?
แต่ถ้าเกิดเราฆ่าทั้งถ้าทีมเขาได้แบบทั้งทีมตลอดเวลา เออ ก็เล่นไปเถอะ
어.
일단 빠졌어. 아, 아니, 나 주방 잘못 썼다.
라인 까비. 나이스. 밀자 밀자 밀자.
아 천천히 라인 천천히.
จะบอกว่า Baptiste อ่ะ ผมชอบตรงที่ว่ามันต้องฝึกฮิวให้ตรง
아,톨비 왼쪽 이 층, 톨비 왼쪽 이 층.
เพื่อนด้วยนะ มันถึงจะฮิวแรง
확인 확인 확인. 들어간다 나.
라인이 빠져야 돼, 빠져야 돼.
เรารู้สึกว่ากลายเป็นว่าคนที่เล่น Baptiste แล้วฮิวแม่นอ่ะ มันดูมีคุณค่ามากขึ้นอ่ะ
다 컷이야.
ไม่ใช่แบบฮิวแต่พื้นฮิวแต่พื้น อ่ะเข้าใจไหม
빠르지 말고 빨리.
나 힐 한 번만 더.
มันรู้สึกว่าการที่เราฮิวแล้วแตกใส่เพื่อนอ่ะ
맥.
มันดูแบบ
근데 근데
ช่วยไม่ได้วะ
어.
아, 힘이 너무 아프다.
우리도 바티공을 올릴.
อ่า ไม่น่าตาย จริงๆเราเราถ้าเราไม่ตายอ่ะ เราสามารถ retake ได้นะ เพราะว่าเราฆ่าเขาไปคนหนึ่งแล้ว แล้วจะทำให้ทีมเรามีฮิลด้วย อุ้ยอังกรสวย อังกรสวยมาก อังกรสวยมาก
간다.
거점, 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 거점.
จริงๆเราไม่น่าตาย ไม่น่าตาย ถ้าเราไม่ตายอะทีมเราจะเล่นสบายกว่านี้ มีแรลลี่
파티 혼자 파 티.
ชนะได้นะ เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกัน
무적 깰 사람이 없네. 아쉽다.
อ่า เสียดายที่ถ้าถ้าเราไม่ตายอ่ะเราชนะนะไฟเนี้ย
상대 자탄 돌겠다.
우린 야타, 우린 야타 그냥. 방벽만 갈아봐.
라자면은 야타가 나을.
상대 상대 방벽만 갈아봐. 게임 패.
아, 맞아.
ไม่เป็นไรนะครับ เราพลาดได้ มันเป็น อย่างน้อยเราได้เรียนรู้นะ
자탄 있어.
อ่า
상대 야타 온다.
ว่าจริงๆเมื่อกี้เราฆ่าแอดได้เราต้องถอยนะ เพราะถือว่าเราสร้าง Impact ไว้ประมาณหนึ่งแล้ว
킹 애쉬.
โอ้โดนแกร็บ
오.
ต้องตายแล้วแหละ
어, 골목을 있잖아. 우리가 다 볼 수 있는 골목으로 싸워야지.
เขาใช้แกร็บ
안 그러면 안 돼, 라인.
แกร็บ แป๊บตีส
지금 골목이 이상한 거 보고 있어, 지금.
แกร็บ Baptiste มีอันติ
막판 갈 수 있나?
เซนวะ
상대 초월 있을 거야.
เซนน่าจะมีอันติ
다
이거
ไม่เห็นนะนะ
골목에서 싸워줘요.
ถ้าเห็น นั่นคือแพ้เลยนะ
상대는 두 명 보는 대로 싸워줘.
이거 자탄 바티공으로 가자. 자탄 자탄 바티공.
상대 어차피 초월 있을 거라 초월 뚫고 싸워야 돼.
เขาเก็บ ulti Baptiste เร็วกว่าเราอะเปล่าหรอกเขาใช้อ๋อเขาใช้ก่อนเราเขาเลยเก็บได้เร็วกว่าเราเวลาเราใช้
좀 누가
ulti Baptiste อย่านึกถึงเพื่อนนะเรานึกถึงตัวเองก่อนว่าเราใช้แล้วเรายิงได้ไหมฮิวให้เพื่อนได้ไหม
뭐야, 한조공 뭐야?
เออ
쓸 필요 없지 않아?
บางครั้งอ่ะคนเล่น Baptiste อ่ะพยายามคิดถึงเพื่อนมากเกินไปครับจนลืมไปว่า ulti Baptiste ใช้กับตัวเองอ่ะใช้ง่ายที่สุดอ่า
나쁘지 않아?
ulti Baptiste ฮิวผ่านจะแรงขึ้นครับผมสองเท่าครับ
잘 보면 애매한데. 나이스.
กระสุนอาณากระสุน Baptiste จะฮิวแรงขึ้นสองเท่าอ่าเฉพาะสองตัวนี้นะเพราะตัวอื่นไม่ไม่ใช่ กระสุนฮิวแล้ว
오른쪽 애쉬, 오른쪽 애쉬 나 해줘야 돼.
오른쪽에 애쉬 있다고?
나도 한 대 맞춰볼게.
자리야 케어. 아이고.
이거는, 이건, 라인 케어 되나?
이거 교환이라 교환. 교환이야 교환.
쭉 빼, 쭉 빼, 쭉 빼. 쭉 빼, 쭉 빼, 쭉 빼. 라인, 라인만 좀 살짝만 보고
돌려야 돼.
나이스.
그냥 걸어야 돼. 어, 미안.
나, 잘해. 나이스, 잘 막았다. 여기까지만 할까? 여기까지만 할까? 우리 풀스킬이 없어, 라인이. 나이스.
어, 잘 막았다.
라인 방법 걸어줘. 라인 방법 걸어줘.
상대 밥 있지 않나?
내가 밥이랑 같은 좀 가볼게.
밥 먹이면 돼. 그래서
바탄에다가 초월 쓰죠. 자탄에다가 초월.
골목 안 돼? 들여보내 싸워야 돼.
เห็นไหม Baptiste เขาพยายามใช้ ulti แบก
들여보내 싸워야 돼.
แต่ใช้ไม่เป็นอ่ะ
밥 먹이죠, 밥 먹이죠.
밥 녹여 녹여 녹여. 아, 초월 왜 써?
ขอโทษว่ะ
아, 라인 라인 죽었어.
อ่าใช้ skill E ไม่ดีครับเราต้องใช้ให้มันลึกกว่านี้
많이 쓰네.
จะได้ยิงยากพี่ใช้ข้อมือหรือแขนครับใช้ทั้งข้อมือทั้งแขนเลยครับอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูอ่ะ
우리도 자탄 한조에 실벤으로 걸어.
ใช้ข้อมือแขนนิ้วแล้วก็ไหล่ครับผมลากเมาส์ด้วยสามส่วนผมไม่ลากเมาส์ด้วยส่วนใดส่วนหนึ่งนะเพราะแต่ละส่วนจะทำหน้าที่ต่างกันออกไปครับนิ้วก็จะไมโครข้ออ่าแขนก็จะเป็นพวก large angle แบบมุมมุมกว้างๆอ่าแขนก็จะทำหน้าที่นั้น
야, 그만 좀 해.
ข้อมือก็ทำหน้าที่ในการ precise หรือทำให้มันตรงมากขึ้นอ่า
아, 이러면 자리 다 먹히는데.
이거 가서 가자. 다리 좀 세울 수 있나 빨리? 쉬지 말고 쉬지 말고.
자리야는 주방정.
เอ้ยตาย
한번 다 깼다? 싸워, 싸워. 애쉬 위에 있네. 아.
โอ้ยฮิวเพื่อนไม่อยู่เลยวะ เราโดนยึดพื้นที่อ่ะ ข้างบนขวาคือโดนยิงฟรีกันไป
라인필 라인필.
สวย ฟาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พลาดพอยต์สุดท้าย
Round two.
นิดๆหน่อยๆเอง
Score three to three. Switching sides.
이게 제 탓이 아닌 게
Prepare to attack.
이게 제가 중요한 타이밍에 잘랐다고는 하는데 저도 이제 꼬인 거임.
Select your hero.
솔직히 한조님도 한 거 없으면서 뭐라고 하지 마세요. 짜증남.
ถ้าเราลากเมาส์ด้วยส่วนใดส่วนหนึ่ง อะร่างกายจะรับภาระหนักเกินไปนะ
이거 내가 진작에 그냥
แล้ว ก็มันจะมึนนะครับ
아나 필요하다고 했으면 꺼내지. 그럼 나도 그때 견제해가지고 공격대 편하게 밀었는데.
สมมติว่า เราต้องการลากมุมกว้าง เราใช้ข้อมือ เราต้องการลากให้แม่นขึ้น เราใช้ข้อมือ เราต้องการลากมุมที่เล็ก เราใช้ข้อมือ ข้อมือมันมึนครับ เพราะข้อมือไม่รู้ว่าจะใช้มัน ตอนไหน เพราะเราใช้มันตลอดเลย กับการผมใช้ทุกส่วน เวลามุมกว้างผมก็กวาดเมาส์ด้วยแขน เวลาศัตรูอยู่แค่มุมเล็กๆผมก็ใช้นิ้วขยับนิดนึง อ่ะ เวลาเหวี่ยงเมาส์ก็ใช้ไหล่กับข้อมือรวมกัน อะไรแบบนี้ มิ้นบอกไม่มีไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียส
오케이, 내가 파라로 킬 많이 내줄게. 가보자.
มีไม่มียังไงก็ซื้ออยู่ดี
아니 개핀데? 무적 뺐다. 개피 개피. 토르비욘 개피 토르비욘.
아니,
지금 마인 없고 있는데? 이걸 못 밀어?
อ๋อชาเลียทีชาเลียทีชาเลีย สวย
나이스인데.
천천히 하자, 천천히.
나이스인데.
อ้าว อะไรวะ อ้าวชิบหายแล้ว
포인트, 포인트. 살기만 해, 살기만, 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 살기만.
살기만 해야 돼. 상대 솔저 없을 때 이득 좀 보자 이거.
시그마님 제 앞에 있다가 공수 때 한 번만 그
ผมจะลองทำอะไรแปลกๆดู
빨아들이는 거 해줘. 저는 화물 쪽에 빠져있어요.
됐다.
สวย
이거 들어.
สวยไหลยาวแล้วแบบนี้ไหลยาวแล้ว
솔저
อย่าซีไนก็พอทำไมถึงเปลี่ยนมาเล่น double shield เพราะว่าผมเล่น Baptiste ไง
바로 바꿀.
แล้วเราไม่มีลูซิโอครับผมเคยบอกไปว่าอะไร
파라 바꿔온다고?
ไลฮาร์ดที่ไม่มีลูซิโอไลฮาร์ดเป็นแค่ตะแก่โง่ๆตั้งโล่ไปวันๆครับนั่นคือคอนเซปต์ของ
아니 아니 여기서 솔저만.
channel นี้เพราะนั้น
어디
ไลฮาร์ดที่ไม่มีลูซิโอเล่นโอริซ่าดีกว่าครับถ้าในเมื่อตั้งโล่อย่างเดียวเอา
조금 바꿔볼까?
오면 오리사만 빼고 다 빠져요.
โอริซ่า มาช่วยยิงดีกว่า
오면은
มีประโยชน์กว่าได้ตั้งโล่ด้วย
먼저 올려.
오리사가 끝까지 홀딩 해주네요.
ผมแนะนำ บี วัน ว่าซื้อรุ่นเดียวกับผมครับเอา
올려 올려
무적 깼어, 무적 깼어.
ไม่เป็นไรไหลไหลประมาณนี้ก็ดีแล้วเราไม่มี ulti เท่าไหร่รุ่นไหนพิมพ์คำสั่งหูฟังเลย
Score five to three.
ฟังเพลงก็เพราะเล่น เอฟ พี เอส ก็ดีมากใช้คำว่าดีมากเลยนะผมไม่ได้ใช้คำว่าดีเลยนะดีมากอวยสุดๆรุ่นเนี้ย
Your defenses.
ป้ายยาเลย
Select your hero.
แล้วก็ค่อยไปอัปเกรดสายหูฟังคือไลฮาร์ดอ่ะมันจะได้หวดมันจะได้สร้าง Impact ก็แต่เมื่อมีลูซิโอคอย boost speed คอยส่งไลฮาร์ดเข้าไปหวดถูกไหมครับแต่ไลฮาร์ดที่เล่นคู่กับบิกิต Baptiste เซน Baptiste อย่างเงี้ยไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ยิงไม่ได้หวดได้แค่ตั้งโล่ปาไฟ shatter ก็ยากไม่มีคนคอยปั้นไลฮาร์ดมันเป็นตัวละครที่เก่งก็ต่อเมื่อมีคนปั้นเท่านั้นถ้าเกิดว่าทุกคนแบบเห็นแก่ตัวหมดเลยให้ไลฮาร์ดแบบยืนตั้งโล่ไปเรื่อยๆคนเล่นไลฮาร์ดไม่มีใครอยากเล่นหรอกครับแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นโรดฮอกแล้วก็ไปโทษว่าทำไมเล่นโรดฮอกทำไมไม่เล่นไลฮาร์ดต่อ
맥이 나을 것 같기도 한데 피스가 콜비 일단은
ก็เพราะว่าไลฮาร์ดเขาไม่ได้เล่นไงเขารู้สึกว่าตัวเอง ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับซื้อสายอัปเกรดอันไหนหรอพี่ใช้
제가 뭐라 해서 미안.
บี จี วี พี รุ่นอ่า
이거 보자 이거. 좀 더 집중하면 이기겠다.
Silver ครับบี จี วี พี ของ Silver ไอสาย Silver
네. 지원은 안 돼. 네, 좀 비싸가지고.
최대한 방벽 녹여봐.
Two, one. Attackers incoming.
라인이다. 맞아 맞아 맞아.
ริปเปอร์เหรอจริงๆเล่นฮันโซอ่ะดีดีอยู่แล้วนะ
라인 방벽만 녹여봐.
솔저야? 애쉬가 아니라?
ฝั่งเขาไม่ตัวอะไรมี
솔저는 컷이야. 나 이런 건가? 밀어줄래 앞으로?
โอ้ย Reaper โหดว่ะ
밀어줘 앞으로?
나이스 리퍼.
그래 씨발려나.
살려, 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 살려. 아이고.
근데 많이 땄다?
ไม่เป็นไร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 
많이 땄다.
<laughs> Reaper โดนพิษตาย
막판이 미안해. 더 올 거야.
ขึ้นมายิง เก็บ ulti นิดๆ
나, 나는
상대 우리다.
หน่อยๆ
상대
리퍼에서 금방 갈게.
นะครับ
우리다. 어, 상대 우리다.
싸우고 있어도 돼, 싸우고 있어도 돼.
상대 투방.
솔저 내가 봐줄게. 지금 들어가 볼래? 못 들어가나? 안 되면 말아, 안 되면 말아.
아, 소름 좋았다. 좋았다.
솔저 컷.
나이스.
야타 개피. 나이스.
빼고 가자, 빼고 가자.
เวลาเล่น Baptiste อะพยายามใช้ map ให้เกิดประโยชน์นะ เพราะว่าเราตัวเราโดดได้นะครับ อย่ายืนอยู่มุมใดมุมหนึ่งตลอด เราพยายามหามุมที่เราสามารถฮิลและยิงพร้อมกันได้ตลอดเวลา
이겼다. 아, 리퍼 좋았는데, 이거. 아, 리퍼 신이한테
นี่ไง super healer ปะล่ะ
지지.
Why you pay D P S when you can pay Baptiste <laughs> ใช้คู่กับ sound card อะไรครับ เสียบต่อกับไมค์เลยครับ ผมไม่ใช้ sound card
Play of the game.